สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ
ไอ้มิ่งไปกับไอ้
บรรยากาศตอนเช้านะครับ8 โมงนะครับ นี่ครับเหล็กมาส่งครับเหล็กมาจากกรุงเทพ นะครับ นี่ก็ขึ้นของให้ลูกค้านะครับ แต่เช้าเลยนะครับ อันนี้ไปหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้บินที่3แล้วนะครับส่งของ จะมีเหล็ก ไม้ฝาปูนหินทรายนะครับเนี่ย ไปด้วยกันหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับ ยังขายดีนะครับ ที่ร้านนะครับของฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับนี่
โอ้
ครับ
ยางก็ไม่ได้สูบ
เหล็กก็ขายดีนะครับอิฐหินปูนทรายก็ขายดีนะครับวัสดุก่อสร้างนะครับ ขายดีทุกวันนะครับ เป็นไปในทางที่ดีนะครับเปิดร้านมาได้2 ปีนะครับนี่ ก็ขยับขยายนะครับเพิ่มของเรื่อยๆนะ นี่ก็เหล็กมาส่งนะครับ ว่ากันไปนะครับแต่ละวันนะครับก็วุ่นวายหน่อยนะครับ ก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างนะครับเหล็ก อิฐหินปูนทรายนะครับ ส่วนของชำก็ เงียบหน่อยนะครับของชำนะครับ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครจัดงานใหญ่โตนะครับ จัดทีไรขาดทุนนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ เหล้าเบียร์ถูกเนาะ หมูก็ถูกแต่ทุกวันนี้หมูโลละ200นะครับเหล้าเบียร์ก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับเนี่ยก็จะขึ้นอีกนะครับนี่สิ้นเดือนนี้เบียร์ช้างก็จะขึ้นอีกนะครับ อ๋อขึ้นเข้าไปนะครับ ส่วนคนมาช่วยงานก็เต็มที่500นะครับ <laughs> มันไม่คุ้มค่า ใช้จ่ายนะครับ ก็เลยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครจัดงานใหญ่โตนะครับ มาเน้นขายที่วัสดุก่อสร้างดีกว่านะครับ ก็ เปิดมาได้2 ปีนะครับ ก็เตรียมขยับขยายนะครับเดี๋ยว สะสมทุนไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ทุนสูงนะครับพอสมควรนะครับที่จะสต็อกของนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ขายดีก็หน้า2หน้า3หน้า4นะครับ ส่วนเหล็กกลมไม่เท่าไหร่นะครับ เหล็กกลมเราก็เอามาไว้บ้างนะครับแล้วก็ตัว C นะครับตัว C ก็ไม่ได้ขาย ออกบ่อยนักนะครับตัว C หน้า3นะครับแต่ก็ติดไว้นะครับ ลูกค้าก็จะมาซื้อทีละเส้น2เส้นนะครับเนี่ย จะมีตัว C นะครับนี่ตัว C ตัวหนากับตัวบางนะ ก็จะประมาณนี้นะครับตัว C หน้า3นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นเหล็กกล่องนะครับ ในครึ่งคูณ3มากกว่า เป็น GI ครับกล่องกาวไนท์ อันนี้3คูณ3ตัวหนานะครับ นี่ครับ3คูณ3ตัวหนา ก็จะขายพวก ฝ้าเข้าไปด้วยนะครับ ฝ้าแล้วก็ซีไลน์นะครับไม้อัด พวกสมาร์ทบอร์ดก็ขายดีนะครับ งานฝ้าแล้วก็มีปูนฉาบพวกผ้าฉาบนะครับ ทุกอย่างมันก็จะควบคู่กันนะครับ ก็มาที่นี่ที่เดียวครับบ้านทั้งหลังครับจบนะครับแน่นอนนะครับ ประตูหน้าต่างก็อยู่ข้างในนะครับ มีหมดนะครับ ก็มีให้เลือกหลายขนาดนะครับหน้า3มีทั้งบางทั้งกลางแล้วก็ทั้งหนานะครับ เราจะมีปลอก ก็ ขายดีนะครับปลอกกับเหล็กเส้นนะ ปลอกส่วนใหญ่ก็จะเป็น10คูณ15นะครับไปเทคานนะครับธรรมดานะครับ10คูณ20นะครับ ที่เป็น ปลอกที่ขายดีก็จะเป็น10คูณ15 10คูณ15ตัวนี้เนี่ยเขาจะไป ทำคานนะครับเทคาน ประมาณนี้นะ แต่ที่นี่ก็มีหลายขนาดนะครับมีเกือบทุกขนาดแหละนะครับ10คูณ20 10คูณ25 10คูณ35ก็มีนะครับ15คูณ15 10คูณ10นี่ครับปลอกมันเยอะ
ตัวด้วยมิ่ง ไปดู
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ไปกับเขาด้วย
รถเชื่อมรถมันเหล็กดูใบตัดใบเจีย นี่ครับ ส่วนใหญ่ใบตัดผมจะขายดีสีเขียว นะครับขายดีนะครับขายใบละ20 บาทนะครับ ใบละ20 บาท ขายดีครับ น็อตสกรูนะครับ เหมือนเดิมครับยังไม่ได้จัดร้านนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ อยากทำชั้นนะครับจะทำชั้นขึ้นชั้น2เลยนะครับ ยังไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยว ให้รถแมคโครเข้ามาที่ร้านก่อนนะครับพอดีไปออกงาน ขุดโคกหนองนาให้เขาอยู่นะครับ เลยไม่มีเวลา มาจัดร้านใหม่ ปูนฉาบปูนยาแนวก็มีนะครับ ยาแนว นะครับ แล้วสกรูนะครับพวกนี้ ขาดไม่ได้พวกเกียงก่อเกียงฉาบนะครับ เกียงก่อเกียงฉาบพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประตู วงกบ นี่ประตูห้องน้ำ เดี๋ยวจะสั่งวงกบนะครับวงกบหมดแล้ว ลูกค้าจองแล้วตอนนี้ นี่ครับ80 คูณ 200ก็จะหมดแล้วนะครับเธอสั่งเพิ่มอีก วงกบ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับนี่ รถออกไม่ได้หยุดเลยครับตั้งแต่ 7:30 นนะครับ ส่งของทั้งวันแน่นอนครับวันนี้มีบล็อกเข้ามาอีก 1,500 ก้อนนะครับ อ่ะสู้ๆกันไปนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับใครที่ มองว่าจะเปิดร้านก็ แนวทางประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่ที่อยู่ ทางศรีสะเกษนะครับที่เข้ามาดูก็ขอให้ขายดีๆขายรวยๆนะครับขาย เทน้ำเทท่านะครับแกว่าเปิดร้านได้ปีกว่า ปีกว่าหรือ3 ปี ครับแกบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วก็มีกำลังใจนะครับในการขายของนะครับ มันไม่ได้ เสียหายอะไรนะครับก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำ <coughs> การตลาดเอานะครับ มันกำหนดไม่ได้ว่าวันนี้จะขายได้ขายไม่ได้ครับมันแล้วแต่วันด้วยนะครับ อ่ะก็ แนวทางประมาณนี้นะครับ อ๋อพี่วัด เห็นคลิปพี่วัดแล้วก็อยู่ที่101นะครับฮักโฮมฮักโฮมนะครับ รู้สึกว่าจะขายดีนะครับนี่โอ้ไม่ธรรมดานะ เปิดร้านใหม่นะครับ อยู่101นะครับ เข้าไปดูในช่องฮักโฮมนะครับนี่ มีทุกอย่างเหมือนกันนะครับนี่ ก็ พื้นที่แกเยอะนะครับแกใหญ่กว่าผมเลยนะครับก็ ติดทางใหญ่ด้วยนะครับถือว่าทำเลดีมากนะครับเห็นในคลิปนะ แกก็จะอธิบายบอกทุกอย่างนะครับก็อยากได้ความรู้ก็เข้าไปในช่องฮักโฮมเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ทำร้านใหม่ๆแหละ แกทำคลิป ดีมากนะครับส่วนผม ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะ ขอบคุณพี่วัดนะครับที่ สั่งเหล็ก นะครับกับผมนะครับแล้วก็ ปรึกษาหารือกันประจำนะครับ ก็มีอะไรก็แชร์ความรู้กันนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ